สวัสดีค่ะ น้องนี้ค่ะจากบริษัท MONCHAREE นะคะ วันนี้ค่ะ เราก็จะพามาชมโครงการบ้านจัดสรรของ เอ พี อภิทาวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีการจัดจัดการ test น้ำค่ะ เพื่อส่งมอบงานให้กับลูกค้าค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะนี้จะพาไปเอ่อไปคุยกับวิศวกรโครงการสุดหล่อของเราค่ะ พี่บูมนั่นเองค่ะ อันนี้คือหลังจาก test น้ำเสร็จแล้วเนาะพี่บูม
ใช่ครับ
อันนี้มันต้องต้องดูยังไงคะว่าน้ำน้ำจะเข้ามาได้ยังไงหรือว่าป้องกันยังไง
อ่าเบื้องต้นนะครับวิธีการดูอะครับอ่าหลังจากเราฉีดน้ำเทสน้ำเสร็จอะครับ อ่าเราจะสังเกตครับ ว่าในบ้านอะ อ่าตรงเนี้ยครับมันจะเป็นรูระบายน้ำ ถ้าช่างเขาฉีดน้ำเข้าเข้าทางด้านประตูหรือหน้าต่างนะครับ
อ๋อ
ในตัวสินค้าเราอะจะมีตำแหน่งเป็นรูระบายน้ำครับ
อืมเพื่อเพื่อระบายน้ำออกไปใช่ไหมคะ
อันนี้อีกจุดหนึ่ง ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นการกันน้ำเข้ามาจากตัวในเข้ามาจากในบ้าน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อือฮึ
ครับ
โอเคค่ะ ส่วนระบบล็อกนี่ก็ จะเป็นยังไงคะพี่บูม
อ่าระบบล็อกตัวนี้จะเป็น single lock นะครับ ครับเป็นระบบล็อกจุดเดียว แล้วก็
ก็คืออีกอีกบานหนึ่งก็ไม่สามารถล็อกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นบาน fix
อือฮึ
อันเนี้ยเราจะเลื่อนได้แค่บานเดียวครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็น castle lock อันนี้คือตัวเสริมครับเราล็อกเพื่อ อ่า ป้องกันอีกจุดหนึ่งเพราะว่าเรามีแค่ตรงเนี้ยที่เป็น single lock แค่จุดเดียว อ่า
อ๋อ หน้าต่างหน้าต่างก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับหน้าต่างก็เหมือนกันครับระบบก็จะคล้ายๆประตู
อืม
ครับ
โอเคค่ะ เออมีมีระบบอะไรที่แปลกใหม่กว่า Single Point Lock ไหมคะ
อ่าถ้าแบบบ้านนี้ของอภิทาวอะครับก็จะเป็น single lock มากกว่าครับจะเป็นระบบล็อกจุดเดียวครับ
โอเค
ครับ
เหมือนได้ได้ยินมาว่ากระจกวินเซอร์นี่เขากันเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กันเสียงได้ดีใช่ไหมคะกัน
ก็ ได้ดีเลยครับ
เราลองเปิดกันดูไหมคะ
ได้ครับได้
โอเค อ๋อ อันนี้คือหลังจาก test น้ำเสร็จ
ใช่ครับอันนี้ยังจะมีน้ำค้างอยู่นิดนึง
อ๋อมันก็จะมีละอองน้ำ โอ้ บรรยากาศภายนอกนี่คือเสียงเครื่องบินเต็มเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเครื่องบินบินมา
ระบบก็ใช้ไม่ค่อยยากนะคะ
ครับไม่ยากครับ
ก็ล็อกจุดนี้ แล้วก็มาจุดนี้อีกทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค อันนี้ก็จะ fix ไว้เนาะ
ใช่ครับเป็นฟิกบานหนึ่ง
เปิดได้บานเดียว โอเคค่ะ อันนี้เป็นห้อง
เป็นห้องนอนครับชั้นล่าง
อืมห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำใช่ไหมเป็นห้องเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระบบล็อกก็จะเหมือนเดียวกัน
เหมือนกันครับ
อ๋อแต่
เป็นระบบล็อกจุดเดียว
โอเคอ๋อแต่นี้เป็นบานเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นระบบบานเปิด
อืมบานเปิดโอเคค่ะ
ครับ
ไปดูห้องต่อไปกันไหมคะพี่บูม
ได้ได้ครับ
ให้พี่บูมนำทีมเลยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับ
อ๋อห้องครัว
ครับของแบบบ้านไทยเล็กนะครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นแบบบ้านไทยเล็กใช่ไหมคะมีประ
ใช่ครับอันนี้จะออกออกหลังบ้านนะครับ
โอเคมีประตูทางออก
ครับ
อันนี้ระบบล็อกก็เหมือนข้างในบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนกันทุกชุดเลย
อ๋อ สำรองไฟก็จะอยู่ที่ด้านนี้หมดเลย
ด้านหลังบ้าน
พาไปดูชั้นบนตัวล่างเอ้ยชั้นบนกันนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนบานเปิดข้างล่างใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับแต่ลักษณะมือมือจับอะจะอยู่ด้านล่าง
อืม
ครับ
ก็คือ อ๋อ ขึ้นแบบนี้แล้วก็ดันออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค เหมือนเป็นบานกระทุงหรือเปล่าคะพี่บูม
อ่าใช่ครับถ้าตามชื่อเรียกเขาเรียกว่าบานกระทุ้งครับ
ในตัวชั้นสองนี่มีห้องอะไรบ้างอะคะพี่บูม
อ่าถ้าในตัวชั้นสองนี้ก็จะเป็นห้องนอนหมดเลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน
ใช่อันนี้เป็นห้องห้องนอนที่ใหญ่สุดครับ
ก็จะเห็นวิวบรรยากาศใช่ไหมคะ
ครับ
รอบนอกอันนี้
ห้องด้านหน้าบ้านก็จะออกระเบียงไปได้ครับ
ก็ก็จะมีราวระเบียง
ใช่ครับ
โอเค ชั้นบนนี่มีอยู่สามห้องหรือเปล่าคะ เห็นแวบๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกชั้นเลย ทุกห้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอ่าห้องน้ำอยู่ในตัวทุกห้องครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็จะมีการทำพื้นทำอะไรแล้วเนาะพี่บูม
ใช่ครับชั้นบนเขาจะปูลามิเนตไว้ครับ
สวยมากเลยเนาะ อันนี้จะมีการติดมุ้งลวดไหมคะพี่บูม
อ่าอันนี้แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าลูกค้าเขาต้องการเราก็
อ๋อ
มาเสนอราคาให้ได้ตามปกติครับ
อ๋อ แต่ของวินเซอร์นี่เรามีมุ้งลวดกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรามีเป็นมุ้งลวดวินเซอร์โดยเฉพาะเลยครับ ในส่วนห้องนอนห้องนี้ครับอ่าเราจะเป็นบานเปิด
อืม
ครับ
ก็คือเป็นบานใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพวกขอบขอบข้างๆบานบานล่ะคะ ต้องใช้อะไร
อ่าก็จะมีเป็น
อีกไหมคะ
พี ยู โฟมอะครับเป็นตัว อ่าเวลาเราติดตั้งมันจะมีอยู่ช่องนะครับ ช่องห่างโดยรอบครับ ประมาณ ห้า มิล
ค่ะ
กับเราก็จะฉีด พี ยู โฟมเข้าไป ถ้าภายในเราก็จะเป็นยาแนวอะคริลิก ส่วนภายนอกเราจะใช้ Modify Silicone ก็คือ เอ็ม เอส อะครับ
อืม
เพื่อกันน้ำโดยเฉพาะเลย
อ๋อ Modify นี่คือกันน้ำโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
อันนี้คือเอ็ม เอส หรือ Modify Silicone อันนี้เราใช้เป็นของ Sita นะครับ เพราะว่าอายุการรับประกันก็อยู่ที่ประมาณ ห้า ปีครับ ตัว เอ็ม เอส อ่ะพี่จะอธิบายครับ อันเนี้ยเราเอาไปใส่ในปืนยิงปืนยิงอีกทีนึง
อืม
อ่า แล้วทีเนี้ยเราก็ตัวนี้เราจะยาแนวภายนอก
ค่ะ
ครับ เราก็จะยาแนวตามร่องนี้เลยครับ ร่องระหว่างปูนกับตัวสินค้า
อืม
อ่า พอลำดับต่อไป
แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้
ตัวนี้เป็น พี ยู โฟมครับ อันเนี้ยเราก็เอาไว้ฉีดกั้นระหว่างปูนกับตัวสินค้าเรา เพื่อให้สินค้าเราอ่ะไม่ขยับด้วย แล้วแน่น
เราจะฉีดตรงไหนอะคะพี่บูม
อ่า อ่า ตัวเนี้ยเราจะมันจะอยู่ระหว่างกลาง
อ๋อ
ครับ ตัว พี ยู โฟมเราก็จะฉีดรอบเหมือนกันครับ รอบ รอบเลย อันเนี้ย
อืม
อ่า
พี ยู โฟมนี่เข้าใจถูกไหมคะว่ามันจะเป็นโฟมเหมือนที่เราฉีดกันจะเป็นโฟมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันเนี้ยถ้าเราฉีดออกมาปุ๊บ โฟมมันจะพองตัวด้วย
อืมพองตัว
อ่า พอพองได้ในระดับหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะแข็ง แข็งมาก
แล้วเราต้องทิ้งไว้นานไหมคะถ้าเราฉีดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อันนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่ง
อ๋อหนึ่งวันเลยเหรอคะใช้เวลานานเหมือนกัน
ครับ อาจจะไม่ถึงก็ได้
อ๋อแล้วแต่สถานที่สถานการณ์ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ แล้วแต่สภาพอากาศด้วย ถ้าแดดร้อนเนี่ยครับ
อ๋อ
ไม่นานครับ
แล้วอันนี้อะคะพี่บูม
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวอะคริลิกยาแนวครับ อันเนี้ย
ยาแนว
ตัวเก็บภายในของเรา
อือฮึ
ครับ หลังจากเราติดตั้งเรายาแนวภายนอกอะไรเสร็จยิงโฟมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะยาแนวตามร่องนี้เลยครับ ตามร่องตรงนี้ครับ
หมายถึงร่องที่เราฉีดโฟมแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้ว
ใช่ครับ เพื่อเพื่อเก็บความเรียบร้อยสุดท้ายครับ
อ๋ออันนี้คือสุดท้ายท้ายสุดเลย
ใช่ พอเรายิงยาแนวเสร็จปุ๊บ ผู้รับเหมาเขาจะสกิมปิด
อืมโอเคค่ะ
เพื่อเก็บรอยครับ
โอเคค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ช่างหน้างานสามารถใช้ติดตั้งค่ะใช้ติดตั้งตอนยาแนวได้เลยค่ะเพื่อกันน้ำค่ะใช่ไหมคะกันน้ำ
ยาแนว กันน้ำครับ กันน้ำแล้วก็ภายในก็กันน้ำด้วย เพื่อความเรียบร้อยสวยงามด้วยครับ
อืม อันนี้เห็นว่ามีการกันเสียงด้วยใช่ไหมคะเพราะมันเป็นโฟมใช่ไหมเอ่ย
อ่า ช่วยซับเสียงในระดับหนึ่งครับ
อ๋อซับเสียงเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ดูสิ เอออันนี้ทำไม มันจะไปอยู่ตรงไหนวะ
ลองไปฟังพอ
ฮะ
<laughs>